สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยู่กับ WalaiLove รักพรรณไม้นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม บอนสีที่เราได้ทำการผ่าต้นแม่เขา แล้วก็ทำจำนวนชิ้นไว้ อยู่ในนี้มีทั้งหมด7กระถาง7กล่องนะคะ เป็น7ต้นเลยค่ะ อย่างต้นนี้เป็นต้นที่มีชื่อว่ามกราคม อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ นอกนั้น อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสี แล้วก็อันนี้ก็เป็นบอนกาบ อันนั้นก็เป็นลูกไม้ค่ะ ส่วนมากเป็นลูกไม้ค่ะ แต่ว่าแม่เขาสวยมาก ที่เรามาทำการผ่านี้บางต้นก็ ล้มต้นแม่เลยนะคะ เพราะว่าเขา แทบไม่เหลือต้นแม่ให้เราได้เห็น แล้วก็จัดการล้มไปเลย แต่บางต้นที่ใบยังสวยอยู่ แล้วก็ยังทิ้งแม่เขาไว้ก็ยังมีอยู่นะคะ ต้นแม่ที่เราตัดจอมไว้ตอนนี้ก็สวยงามแล้วค่ะ ฟื้นแล้ว ฟื้นหลังจากที่เอาหัวเข้ามาทำจำนวนนี้นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือเราผ่าไว้ตั้งแต่ วันที่ 25 เดือนมีนาใช่ไหมคะ ต้นชิ้นส่วนที่งอกช้ากว่าเพื่อนเขาไม่ได้เน่าเลยนะคะ เราจับดูชิ้นส่วนเขายังแข็งอยู่เราปล่อยทิ้งไว้ปรากฏว่างอกขึ้นเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้จัดการแยกอีกแล้ว ส่วนเพื่อนๆที่ เห็นความงามของบอนสีแล้วไม่อยากจะผ่า ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าถ้าผ่าไปจำนวนมันก็จะเยอะเกินความต้องการของเรา ซึ่งเราก็เลี้ยงด้วยความรัก ความชอบดูความสวยงามของเขาก็ปล่อยให้เขาสวยงามอย่างนี้ แล้วคอยอยากจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆคอยแคะเอาลูกเขาดีกว่านะคะ ลูกที่เขาเกิดมาอย่างตรงนั้นเห็นไหม เขาแก่มากแล้ว ตอนนั้นเขาทิ้งใบไปเกือบหมดเรา แล้วฟื้นขึ้นมาพร้อมกับมีลูกขึ้นมาด้วยค่ะ แทบทุกต้นเลยนะคะ เพื่อนๆคะ อันนี้ก็ทิ้งใบไปหมดเลยค่ะ นี่ก็คือลูกเขานะคะ 2ต้นเนี่ย ต้นนี้ก็เหมือนกัน พร้อมกับมีลูกแล้วก็มีดอกแล้วด้วย เนี่ย ต้นนี้เราก็ได้แคะ ออกไปแล้วปลูกเมื่อวานก่อนนี้นะคะ ที่เราได้ทำคลิปลงไปแล้ว อันนี้เราได้แยกต้นออกไปแล้วค่ะ ส่วนอันนี้หนุมานเข้าเฝ้าก็มีลูกนะคะ เห็นไหม ประมาณ3ต้นค่ะ เข้าเฝ้า อันนั้นอมพระพลา อมพระพลาก็มีอยู่ มีลูกอยู่1ต้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ผ่าทิ้งเขาไว้ เขาก็จะออกลูก มาให้เราได้แคะ เพื่อเอาไปปลูกได้ ก็จะโตสวยงามเลยนะคะ ไม่ต้องไปรอไปลุ้นว่า จะงอกหรือไม่งอก อันนี้คือแยกออกไปได้เลย อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ลูกเต็มเลย ค่ะ เห็นไหมคะ นี่แยกลูกไปเลยก็สวยเลยค่ะ แยกแบบนี้ต้นเขาจะสวยเลยนะคะ ไม่ต้องไปรอ ใช้เวลานาน แล้วเราสามารถได้เห็นความงามเขาทุกวันเลยค่ะ อย่างต้นนู้น เห็นไหมคะ เราเคยตัดสินใจจะผ่าทีนึงแล้ว อันนั้น เห็นลูกเขาไหมคะ ลูกเขาออกมาแล้วนะออกลูกมาแล้ว เริ่มออกลูกกำลังสวยเลยค่ะ เขาทิ้งใบไปช่วงขี้เหร่แล้วเขาก็ออกลูกมาให้เราเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อันนี้ก็มีลูกค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็มีลูกหนึ่ง อันนี้ก็มีลูกค่ะ ถ้าทิ้งไว้ก็มีลูกเลย เห็นไหมคะ มัคควารังสรรค์แล้วก็มีลูกเหมือนกัน อันนี้คือ บอนกาบที่เราได้ทำการผ่าและให้เพื่อนๆชมเมื่อกี้นี้นะคะ ที่เราผ่าเมื่อเดือนมีนา เมื่อวันที่25 มีนานะคะ เราได้ตัดจอมมาไว้ ซึ่งมีอยู่ใบเดียวนะคะ จอมเหลือ ใบเดียวเขาน่าจะเป็นใบนี้นะคะ นี่ใบนี้แหละค่ะ ใบแรกที่ ใบที่เหลือไว้ เขาเริ่มแตกยอดมาเต็มเลยค่ะ แทงใบออกมาเห็นไหมคะ นี่ยอดใหม่ แล้วก็นี่ก็ใบใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก2ใบ3ใบ เห็นไหมคะ เขาโตแล้วค่ะ หลังจากที่เราตัดจอมเสร็จ เราก็ปลูกลงดินเลยค่ะ แล้วเขาก็ไม่ตายนะคะ เขาขึ้นมาสวยงามเหมือนเดิมเลยค่ะ สีสันเหมือนเดิมเด๊ะ เห็นไหมคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ผ่า เขาก็จะอยู่สวยงามให้เราชมเชยได้ทุกวันเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วคอยทำการแคะลูกเขาแคะหน่อเขาไปปลูกเอานะคะ แล้วก็จะได้สวยงามไม่ต้องลุ้นเลยค่ะสำหรับวันนี้ รักพันไม้ลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการเข้ารับชม และติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ